สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านนะคะ เข้าสู่โลกของการใช้กฎแรงดึงดูด นำทางชีวิต การพัฒนาตัวเองนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนอีกครั้งทั้งคนเก่าและคนใหม่ผู้ที่ติดตามกันทุกคนนะคะ วันนี้กันมีเนื้อหามีคอนเทนต์ดีๆมาฝากคุณเนาะ เริ่มต้นกันเลยดีกว่านะคะ ซึ่งคนที่เป็นคนที่แบบว่าชอบอารมณ์ไม่ดีอารมณ์เสียบ่อยๆ นิดหน่อยก็เป็นคนที่ขี้วีนขี้เหวี่ยงเนาะและชอบเป็นคนที่คิดลบพูดลบนะคะ อันนี้ขอยกตัวอย่างเนี่ยไม่ต้องจากใครเลยจากตัวเองในอดีตนะคะ จากตัวเองในอดีตเป็นคนที่อารมณ์ร้อนคิดลบ ทุกอย่างนะคะ ดึงดูดสิ่งต่างๆเข้ามาคิดลบพูดลบชอบฟังเพลงอกหักชอบดู หนังที่แบบเศร้าและก็ชอบพูดไม่ดีกับตัวเอง เป็นคนที่ชอบดูถูกตัวเองแล้วก็ฉุนเฉียวบ่อยมากนะคะ เนื่องจากประสบการณ์ที่เกิดขึ้นในวัยเด็กที่เรา เติบโตมาแล้วก็รวมถึงการที่เราเป็นคนนิสัยแบบนั้น ซึ่งกันบอกเลยนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาหลักของคลิปนี้ก็คือ การที่เราเป็นคนแบบนั้นน่ะ และการที่เราเติบโตทุกอย่างหล่อหลอมจนมาเป็นเรานั้น การที่จะมาเปลี่ยนอุปนิสัย เปลี่ยนความคิด เปลี่ยนคำพูด เปลี่ยนการกระทำนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะคะ อันนี้ไม่ได้ข่มขู่หรืออะไรใดๆนะ มันไม่ได้ง่ายเลยที่คุณจะเปลี่ยนเป็นคน ที่จะมาคิดบวก คิดโลกคิดมองโลกในแง่ดี คิดถึงสิ่งดีๆ มันไม่ได้ง่าย แต่ก็ไม่เกินขีด ความสามารถของคุณ ถ้าคุณต้องการที่จะเปลี่ยนตัวเองนะคะ ต้องการที่จะเปลี่ยนตัวเอง เพราะว่าการที่เราปรับเปลี่ยนมาเป็นคนที่ คิดดีพูดดีและ นึกถึงแต่สิ่งดีๆ นึกถึงแต่เรื่องราวดีๆในชีวิต นึกถึงแต่สิ่งที่เราอยากให้มันเกิดขึ้น มันมีผลดีต่อ คุณทุกคน มันมีผลดีต่อเรา รวมไปถึง อีกขั้วหนึ่งด้วยนะคะ ที่ไม่ใช่ว่าแบบชุนเฉียวหรือ เป็นคนที่แบบขี้โมโห แต่เป็นคนที่อ่อนแอ ท้อแท้ เศร้าบ่อยๆ จากการเติบโตมาประสบการณ์ในชีวิตเนาะ ทีนี้นะคะ เราเปลี่ยนอารมณ์ เปลี่ยนคำพูด และเปลี่ยนการกระทำ ด้วยตัวเองอย่างไรเนาะ วันนี้กันไม่ได้ทำการทดลองให้คุณดูนะคะ กันไม่ได้ทำการทดลองให้พวกคุณดู แต่อยากให้คุณใช้จินตนาการเห็นภาพตัวเรา ตัวเรานั้นเกิดมาในโลกใบนี้ ลองแทนตัวเราด้วยแก้วและมีน้ำใสอยู่ เต็มแก้วนะคะ มีน้ำใสอยู่เต็มแก้วนะคะ ในจินตนาการเรามาลองฝึกจินตนาการดูบ้างนะคะ เพราะเราต้องใช้การ visualization อยู่ในชีวิตอยู่แล้วนะคะ ตัวเราเป็นตัวเราแล้วก็มีน้ำเต็มแก้ว น้ำใสเลยนะคะ เกิดมา ในเมื่อคุณได้ เอาเป็นความคิดนะวันนี้ ความคิดที่คุณคิดกับตัวเอง ถ้าคุณคิดในด้านลบ คุณคิดว่าคุณเป็นคนที่ไม่มีเส้นไม่มีสายดวงไม่ดี คุณเป็นคนอาภัพรัก คุณเป็นคนดวงซวย คุณเป็นคนอะไรต่างๆ รวมถึงการวีนการเหวี่ยงก็เท่ากับคุณ ได้เติมน้ำดำลงไปในแก้วนั้น เติมน้ำสีดำลงไปในแก้วนั้นนะคะ เติมมาเรื่อยๆ พูดไม่ดี คิดไม่ดี แล้วก็จะดึงดูดสิ่งไม่ดีเข้ามา น้ำในแก้วจะเป็นสีอะไรคะ น้ำในแก้วก็เป็นสีดำ ถูกต้องไหมคะ เมื่อคุณเริ่มที่จะมาเปลี่ยนนิสัยใหม่ เริ่มที่จะดึงดูดสิ่งดีๆ คุณบอกโอ้ไม่เอาแล้ว ทำอย่างนั้นมาตั้งหลายปีตั้งแต่เกิดมา อายุเยอะแล้วก็ยังไม่มีอะไรดี แต่เมื่อจะเปลี่ยนมาใช้กฎแรงดึงดูด หรือใช้สิ่งดีๆ ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามา ในการที่จะเปลี่ยนนั้นก็คือ เติมน้ำใส ทีนี้นะคะ น้ำใสที่คุณจะเติมลงไปในแก้วเดิมที่มันดำข้นคลักและเพราะเราเติมแต่ความคิดลบมาตลอด หรือเราเติมแต่ความหวาดกลัวความรู้สึกไม่ดีต่างๆในชีวิต แก้วใบนั้นน้ำในแก้วนั้นเป็นสีอะไร มันก็ต้องสีดำ แล้วก็ ดำเยอะมากเนาะ ทีนี้เราจะมาคิดดีคิดบวกคิดเปลี่ยนชีวิตเราก็เติมน้ำใส น้ำใสที่คุณเติมคุณเติมทีละหยดหรือเติมทีละ ช้อนหรือเติมทีละเยอะๆล่ะ ซึ่งแน่นอนนะคะ กว่าที่เราจะมาเริ่มต้นคิดดีหรือคิดบวกหรืออารมณ์ที่จะเปลี่ยนได้นั้นมันก็ ทำได้ยากในช่วงแรก ย้ำว่าในช่วงแรก แต่คุณต้องประคับประคอง เติมน้ำใสลงมาในตัวคุณนะคะ เติมน้ำใสในแก้วที่มันดำอยู่แล้ว เติมลงไป เติมมากคุณก็ได้มาก ทั้งนี้นะคะ ไม่ใช่แค่คำพูดอย่างเดียว ความคิดการกระทำทุกอย่างต้องสอดคล้องเป็นหนึ่งเดียวกัน ทำต่อเนื่อง ทำติดต่อกันให้เกิน 28 วัน เมื่อเรารู้แล้วนะคะ ทุกอย่างมันเป็นผลพวงมาจากที่คุณขอบคุณสิ่งต่างๆด้วย อันนี้จะไม่พูดถึงเรื่องของการขอบคุณ เพราะว่าเราพูดกันบ่อยแล้ว อันนี้ก็คือข้ามสเต็ปมาแล้ว เราเริ่มขอบคุณสิ่งต่างๆ เราก็มีจิตใจที่ดีขึ้น อ่อนโยน เริ่ม connect กับจักรวาลได้ เริ่มจะเชื่อมต่อได้ เพราะคุณมีความสำนึกคุณใช่ไหมคะ คุณก็เติมลงไป เติมลงไป เติมลงไป น้ำที่ดำๆมันก็จะค่อยดีขึ้น ใสขึ้น ใสขึ้น เติมความใสลงไปให้ความขุ่นความดำนั้นโดน ปลดปล่อยออกมา ปลดปล่อยออกมา เห็นไหมคะ เมื่อคุณทำให้มันครบ 28 วัน เวลาที่ คุณน่ะจะนึกถึงสิ่งที่ไม่ดี พอคุณทำจนครบ 28 วัน สิ่งที่ไม่ดีนั้นก็จะถูกคุณลืมเลือนหายไป เพราะว่าทุกๆ ครั้งที่คุณจะพูดลบคิดลบคุณก็ได้เติมน้ำใสใส่ลงไป คุณประคับประคองความคิด ทำสิ่งเหล่านี้ให้มันเกิน 28 วัน รวมไปถึงคนอ่อนแอคนที่ชอบพูดไม่ดีกับตัวเองทุกตรงนะคะ ทุกตรงทุกเรื่องลองเปลี่ยนนิสัยดู เปลี่ยนง่ายๆ ไม่ได้ใช้สตางค์เลย เพียงแค่เปลี่ยนความคิดกับตัวเอง อย่าเพิ่งเถียงถ้ายังไม่ได้ทำนะคะ เพราะสิ่งต่างๆ ถ้าคุณยังไม่ได้ลองทำคุณเกิดความสงสัย ลังเลคลางแคลงใจคุณไปทำให้ครบ 28 วันนะคะ เวลาที่คุณจะ คิดไม่ดีพูดไม่ดีกับตัวเองคุณก็เปลี่ยนโฟกัสลองแบบหยุดก่อน เพราะว่าวันนี้ฉันจะประคับประคองตัวเองให้ครบ 28 วัน ในขณะที่การอัดคลิปอยู่นะคะ วันนี้เป็นวันที่การเริ่ม challenge ใหม่ เริ่ม challenge ในซีซั่นที่ 2 ของตัวเองก็คือการวิ่งนะคะ การวิ่ง เพราะว่าหลังจากที่ครบ challenge ไปเนิ่นนานนะคะ รอบที่แล้วซีซั่นที่ 1 ของกันอะ28 วันเนาะ สำหรับตัวเองนะคะ วิ่ง 10 กิโลแล้วกันก็ห่างไป ก็เริ่มมีมาแบบ 7 กิโลบ้าง 5 กิโลบ้างนะคะ แต่ก็ไม่เคยต่ำกว่านั้น แล้วเมื่อวานกันก็เลยตัดสินใจว่า วันนี้กลับไป challenge ซีซั่นที่ 2 ใหม่ ท้าทายตัวเอง ท้าทายอยู่คนเดียวนะคะ ไม่มีใครมาท้าทายกับเรา เพราะว่าทุกเช้าเราก็รู้หน้าที่ของตัวเอง ตื่นมาวิ่งนะคะ ตื่นมาตั้งแต่ลงไปก็ประมาณ 5:30 นะคะ โดยประมาณสายกว่านั้นไม่ได้ เพราะว่าการวิ่งที่สวนสาธารณะแดดมันจะร้อนนะ พอยิ่งร้อนเราก็ยิ่งหมดแรง ลงไปตี 4 ตี 5เนี่ยจะทำให้เรามีแรงมากขึ้น ก็เข้าสู่ซีซั่นที่ 2 และวันนี้ กันก็จะทำจนมันครบ 28 วันนะคะ แล้วก็อาจจะต่อซีซั่นคือ ถ้าเราคิดจะ challenge อะไรครบ 28 วัน เหมือนที่กันแนะนำคุณเนี่ย คุณก็ต้องทำมันให้ได้ เราจะคิดบวก เราจะพูดบวก เราจะพูดแต่สิ่งดีๆ สิ่งนั้นเป็นประโยชน์กับคุณนะคะ คุณจะประคับประคองเวลาที่เกิดอะไรที่จะมาแบบ ดึงคุณไปในจุดที่ต่ำลงไป หรือดึงคุณไปในแบบเดิมๆ คิดลบเหมือนเดิม พูดลบเหมือนเดิม คุณก็ต้องดึงกลับมาให้อยู่ในดินแดนของคุณ ให้อยู่ในโซน 28 วันของคุณให้ได้นะคะ สิ่งที่กันพูดเนี่ยเวลากันจะเปลี่ยนนิสัยหรือกันจะทำอะไรกันจะอยู่กับสิ่งนั้น 28 วัน ซึ่งเชื่อนะคะ เชื่อกันเถอะ เชื่อนะ <laughs> เชื่อกันเถอะว่ามันเป็นผลดีกับชีวิตคุณ สิ่งที่กันนำมาแบ่งปันคุณเนี่ย คุณนำไปใช้คุณไม่ได้เสียตังค์สักบาท แต่คุณต้องลงทุนลงแรงเพื่อที่จะเปลี่ยนนิสัยบางอย่าง เปลี่ยนคำพูด เปลี่ยนการกระทำนะคะ ทุกวันนี้กันก็เจอคำถามบ้างว่า จริงหรือเปล่าคะที่เราขอบคุณเงินแล้ว เราจะมีเงินมากขึ้นหรืออะไรเงี้ย ซึ่งคำถามเหล่านี้นะคะ กันก็ไม่ได้ตอบเป็นคำตอบที่ออกมาแบบที่กันพูดกับคุณ คือกันจะตอบว่า ถ้าอยากรู้ว่ามันจริงหรือไม่จริงนะ ทุกๆความสงสัยมันจะทำลายศรัทธา สิ่งเหล่านี้มันไม่ได้ทำให้คุณเสียเงินเลย คุณก็ไปลงมือทำ ลองขอบคุณตัวเองสัก 28 วันตามคลิปที่กันทำไว้แล้ว ซีซั่น 1 ซีซั่น 2 ซีซั่น 3 ซีซั่น 4 คุณก็จะรู้และหลังจาก 28 วันนั้นค่อยกลับมาเจอกันใหม่ กันก็ทำสิ่งเหล่านี้เพื่อเป็นคำตอบให้กับพวกคุณ ซึ่งแน่นอนนะคะ บางคนอาจจะไม่ได้รู้จักกฎแรงดึงดูดหรือว่าใช้อยู่แล้วแหละ แต่บางทีไม่รู้ แต่อาจจะใช้ด้านลบไง เนาะ พอเรามาพูดแบบนี้ก็เป็นความแบบดูอลังการ ดูแบบว่า กฎแรงดึงดูดมันดูไกลตัว จริงๆคุณคิดยังไงคุณก็จะได้อย่างนั้น คุณพูดแบบไหนคุณก็จะได้แบบนั้น แต่ส่วนใหญ่นะคะ รวมถึงตัวกันในอดีตก็จะพูดแต่เรื่องลบๆ คิดแต่ว่าตัวเองดวงไม่ดี คิดแต่ว่าตัวเองนั่นนี่โน่น ไม่ดีสักอย่าง ไม่มีเส้นไม่มีสาย ทำไมกูไม่เกิดมารวย ทำไมกูไม่เกิดมาอยู่ในโซนอเมริกา ทำไมไม่เคยเรียน high school แบบเขา ทำไมไม่ได้ไปงานพรอม เป็นคนที่พูดกับตัวเองแบบนี้นะคะ ในอดีต งงมากนะ ก็มาเล่าให้สู่กันฟัง แต่จริงๆแล้วเราไม่ได้เกิดในดินแดนที่เราอยากจะเกิดก็จริงนะ แต่เราสามารถที่จะไปอยู่ได้นะ อันนี้กันยกตัวอย่างเฉยๆนะ เดี๋ยวคุณบอกว่าโอ้โหกันคลั่งเหรออยากจะไปอยู่ที่นั่นที่นี่ คือมันเป็นความใฝ่ฝันของกัน แล้วก็ การไปต่างประเทศเนี่ย รวมถึงการไปเรียนต่ออะไรต่างๆเนี่ย มันมีศาสตร์วิชาให้เราเรียนหลายๆอย่างในสายงานที่กันสนใจด้วยนะคะ ก็ยกตัวอย่างเฉยๆ ที่กันเคยพูดกับตัวเองของแต่ละคนบางทีก็พูดกับตัวเองอีกแบบนึง ทำไมฉันไม่มีเส้นไม่มีสาย ทำไม ไม่โชคดีได้เรียนมหาลัยดีๆ หรืออะไรแบบเนี้ย แต่จริงๆแล้วเมื่อเกิด ถึงตอนนั้นน่ะเราเลือกไม่ได้ใช่ไหม แต่วันหนึ่งที่เรามุ่งมั่นเพียรพยายามสิ่งที่เราต้องการ เราก็จะได้รับมันนะคะ ซึ่งตัวกันน่ะ หลังจากที่เปลี่ยนความคิดเปลี่ยนอะไรเนี่ย กันก็ได้รับในสิ่งที่เราเคยอยากได้โดยไม่คิดว่า ตอนนั้นเราคิดว่าเราดึงดูดมันแล้ว แต่มันไม่ได้บาง เราคิดว่าเราอยากได้มัน แต่มันก็ไม่ได้มาทันทีทันใด แต่มันก็ได้มาหลายๆครั้งนะคะ กันมาคิดถึงหลายๆเหตุการณ์เนี่ยก็จริงๆว่ะ ตอนนั้นมันไม่ได้แล้วเราก็ปล่อยวางมันไปแล้ว สุดท้ายบางสิ่งบางอย่างมันก็ได้มา ซึ่งมันก็เซอร์ไพรส์มากๆกับชีวิตของกัน วันนี้นะคะ คลิปวิดีโอนี้กันไม่ได้อยากให้คุณแบบต้องมาคิดอะไรเยอะแยะมากมาย หรือต้องมาทำบทเรียนที่ยากๆ แต่กันอยากให้คุณ challenge ตัวเอง นึกถึงตัวเองเนี่ย น้ำอยู่ในแก้ว เราเป็นน้ำดำแล้ว เราจะเปลี่ยนอย่างไร เปลี่ยนให้มันใส เปลี่ยนมาคิดดีๆ คิดดีๆเนี่ยไม่ได้บอกให้คิดสุดโต่ง แต่เมื่อเราเจอเหตุการณ์แย่ๆ เราก็เปลี่ยนความคิด เปลี่ยนมุมมองนะคะ เปลี่ยนมุมมองว่าทำยังไงให้เราแบบสามารถแก้ไขปัญหามันได้ ทำอย่างไรฉันจะแก้ไขนิสัยอารมณ์ร้อนได้ ทำอย่างไรฉันจะแก้นิสัยที่พร้อมบวกกับทุกสถานการณ์ เชื่อกันเถอะค่ะว่านิสัยเวียงวีน นิสัยร้ายๆเนี่ยมันไม่ได้ส่งผลอะไรกับเราในด้านดีเลย เมื่อเราเติบโตขึ้นและอายุมากขึ้น รวมถึง มันมีผลต่อสุขภาพนะคะ เวลาโกรธเวลาเกลียดใครมากๆเนี่ย เราเองที่รู้สึกไม่สบายใจร้อนรุ่มอยู่ข้างในนะคะ เชื่อกันเป็นมาก่อนนะ ทุกวันนี้กันก็ใช้วิธีตอนแรกกันจะแบบควบคุมตัวเองไม่ได้ใช่ไหม กันก็เปลี่ยนโฟกัส เปลี่ยนมาดูว่าโอ้ยฉันมีเป้าหมายขนาดนี้นะ ฉันไม่ยอมที่จะสูญเสียสิ่งที่ฉันต้องการไปกับ คนที่ฉันไม่ชอบหรือคนที่ฉันรู้สึกไม่ดีหรอกนะบางทีก็จากลาไปเลย ไม่ต้องไปคิด ไม่ต้องไปเจอ ถ้าอะไรที่เขาเป็นพิษกับเรา หรือเราอาจจะเป็นพิษในความสัมพันธ์ เราก็ปล่อยวางกลับมานะคะ เราในตอนนี้อายุกันเท่าไหร่แล้ว เราถึงเวลาที่จะต้องมาดูแลตัวเอง ดูแลความฝัน ดูแลชีวิตของเราจะดีกว่า เรื่องอะไรที่มันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ เราก็ปล่อยมันนะคะ อย่าลืมมาดูแลเติมน้ำในแก้ว เดี๋ยวถ้ากัน มีเวลากันจะทำให้ดูแบบเป็นภาคปฏิบัติอีกครั้งหนึ่ง แต่ตอนนี้ก็เคยทำนะคะ เรื่องของน้ำที่เราแบบเติมสีลงไปนะ เติมสีแดงแล้วเราก็เติมสีใสๆลงไป น้ำใสๆลงไป น้ำก็จะค่อยๆใสก็เหมือนตัวคุณนะคะ กว่าที่คุณจะคิดได้ คิดดีๆได้ คุณต้องพรวนดินของคุณหรือความคิดของคุณ ให้มันดีก่อน แล้วพร้อมที่จะเพาะปลูกเมล็ดพันธุ์แห่งความคิดที่ดี สำหรับวันนี้นะคะ กันก็มีคลิปสั้นๆนี่แหละ อยากให้คุณไปทำตามที่กันพูดนะคะ ดึงตัวเองไปอยู่ในแดนที่มันดีขึ้น อาจจะไม่ได้บวกแบบสุดโต่งหรอกแรกๆนะ มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นที่จะเปลี่ยนคนคนหนึ่งที่เคยอยู่มา บางคนอายุ 20 30 40 เนี่ย กว่าที่จะเปลี่ยนความคิดความ ต่างๆ ที่จะส่งออกมายัง ประมวลผลแล้วออกมาเป็นตัวคุณ เปลี่ยนอารมณ์ที่ร้อนเร่าร้อนรุนแรง ให้เป็นอารมณ์ที่เย็นลงมีสติมากขึ้นนั้น คุณต้องฝึกนะคะ แต่กันเชื่อว่ามันไม่เกินความสามารถของพวกคุณหรอกที่คุณจะเปลี่ยนตัวคุณได้นะคะ ไม่ต้องไปบวกกับสถานการณ์บางอย่าง มันไม่ได้ส่งผลให้ชีวิตเราดีขึ้น สะใจแค่ชั่วคราว เรามา เอาชนะความรู้สึกต่างๆ ด้วยการมีชีวิตที่ดีขึ้นจะดีกว่านะคะ หรือคุณโกรธเกลียดใครคุณอะไรยังไง คุณก็ปล่อยมันไปใช้ชีวิตของเราให้ดี แก้แค้นที่ดีที่สุดคือการมีชีวิตของเราที่ดีไม่ไปสนใจนะคะ แค่นั้นเองนะ ก็อยากให้ทุกคนก้าวข้ามผ่านเรื่องราวต่างๆไปได้นะคะ กันเป็นกำลังใจให้กับคุณเสมอนะ ถ้าคุณคิดว่าคุณไม่มีใคร คุณก็มีกันอยู่ข้างๆตรงนี้กับ กลับเข้ามาฟังคลิปวิดีโอได้เสมอนะคะ เดี๋ยวกันจะหาคอนเทนต์ที่สนุกสนุกแล้วก็สามารถที่จะเปลี่ยนตัวเองไป challenge ไปท้าทายตัวเองอย่าลืมไปวิ่งด้วยนะคะ อย่าลืมไปวิ่งเพื่อรวยกันนะคะ เพื่อเป็นการเขย่าพลังควอนตัมในตัวคุณนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ